20 สัญญาณว่า DNA ของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง และคุณกำลังเปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกมิติที่ 5 เมื่อจิตสำนึกของคุณเคลื่อนเข้าสู่มิติที่ 5 อย่างรวดเร็ว คุณจะรู้สึกราวกับว่า คุณกำลังจับคลื่นที่ดีที่สุด ข้อมูลใหม่หลั่งไหลเข้ามาในการรับรู้ของคุณ ซึ่งจะนำทางคุณไปสู่สภาวะใหม่แห่งความสุข ความสงบสุข และการเติมเต็ม คุณสามารถรู้สึกราวกับว่า คุณกำลังนำทางการเปลี่ยนแปลงระดับโลกทางจิตวิญญาณ แม้ว่าคลื่นแต่ละลูกจะสามารถยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้นได้ แต่หลังวันที่การอัปเกรดที่มีพลังอาจรู้สึกเหมือนถูกล้างข้อมูลทั้งหมด ระดับพลังงานของคุณอาจลดต่ำลงเป็นประวัติการณ์ ดังนั้น การดูแลตัวเองจึงต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ กิจวัตรประจำวันที่สำคัญที่สุดคือการเติมน้ำให้กับร่างกาย ด้วยการดื่มน้ำสะอาดมากๆ จะให้ดียิ่งขึ้นถ้าผสมด้วยความถี่คริสตัล ระหว่างการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างเข้มข้น ซึ่งจำเป็นเมื่อเราขึ้นไปสู่มิติที่ 5 DNA ของคุณค่อนข้างได้รับการอัปเกรดจากโครงสร้างคาร์บอนที่ล้าสมัย ไปสู่โครงสร้างผลึกใหม่ที่เบากว่า แต่อะไรคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเข้าสู่มิติที่ 5 อย่างแท้จริง และได้รับการปรับปรุงทางควอนตัมในองค์ประกอบทางชีววิทยาของคุณ 1. ภารกิจ เมื่อจิตสำนึกของคุณเปลี่ยนไป คุณจะกลายเป็นแรงผลักดันและแรงบันดาลใจในการทำภารกิจ หรืองานตามวัตถุประสงค์ของคุณ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับวิธีต่างๆในการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง รักษา หรือปกป้องสิ่งแวดล้อม คุณอาจพัฒนาความหลงใหลในหัวข้อที่คุณไม่เคยสนใจมาก่อน เช่น UFO อวกาศ เทคโนโลยี โหราศาสตร์ ฟิสิกส์ควอนตัม จิตวิญญาณ การเล่นแร่แปรธาตุ ความรู้โบราณ และความลับที่ถูกฝังเอาไว้ 2. ความไวต่อธรรมชาติ เสียงและพลังงาน คุณอาจพัฒนาความชื่นชมในความงามของธรรมชาติมากขึ้น หรือหลงใหลในท้องฟ้า ดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ขณะที่สติสัมปชัญญะของคุณเปลี่ยน คุณอาจพัฒนาความไวต่อเสียงรบกวน 3. รู้สึกเบาและลอยตัว ในขณะที่คุณปรับความถี่ให้เบาลง คุณอาจสัมผัสได้ถึงความรู้สึกล่องลอยและโบยบิน หรือช่วงเวลาแห่งความสุขและความรักอันศักดิ์สิทธิ์ 4. การอัปเกรดการรักษา คุณอาจสังเกตเห็นการยกระดับพลังงานเหล่านี้ในจิตสำนึก ผ่านความฝันที่ชัดเจนและการฉายแสงของดวงดาว หรือได้รับการผ่าตัดอย่างสมบูรณ์ในความฝัน ดังนั้นจงคาดหวังสิ่งที่ไม่คาดฝัน 5. การเปลี่ยนแปลงของเวลาและหน่วยความจำ เมื่อการสั่นสะเทือนของคุณเปลี่ยนไป มีแนวโน้มว่าคุณจะได้สัมผัสกับเดจาวู การเลื่อนมิติ การวนรอบเวลา หรือเหตุการณ์ย้อนหลัง มีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับประสบการณ์การรับรู้ที่เปลี่ยนไปของเส้นเวลา หรือการรับรู้ว่าคนอื่นอาจมีความทรงจำที่แตกต่างจากคุณ 6. ระบุวาระซ่อนเร้น เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณถูกปิดโดยระบบควบคุมที่เสียหายและเข้าใจโดยสัญชาตญาณความเชื่อมโยงระหว่างเมืองขององค์กร รู้สึกว่าจำเป็นต้องตัดขาดจากสื่อกระแสหลัก เนื่องจากระบบความเชื่อของคุณดึงคุณกลับและแยกออกจากสถานะที่เป็นอยู่ 7. หายใจลึกขึ้น คุณอาจสังเกตว่าการหายใจของคุณเปลี่ยนไป ลมหายใจจะลึกขึ้นและช้าลงเพื่อดึงพลังชีเข้าสู่แกนกลางของคุณ ด้วยเหตุนี้เราจึงดูอ่อนกว่าวัย สดชื่นขึ้นและมีสุขภาพที่ดีขึ้น 8. ตัวเลขและภาษาแสง การตื่นตัวและการตระหนักรู้ถึงความสอดคล้องกันจะเพิ่มขึ้น คุณจะคุ้นเคยกับรูปแบบของตัวเลขและภาษาของแสง กลายเป็นเครื่องมือที่แม่นยำและเชื่อถือได้ เพื่อนำทางคุณไปข้างหน้าจากความจริง3มิติไปสู่อาณาจักรที่สูงขึ้น 9. เปิดใช้งานจักระ เมื่อศูนย์กลางพลังงานของคุณเปิดออก ปรับสมดุลและวิวัฒนาการ จะเปลี่ยนสีสันในการเดินทางไปสู่การเป็นสายรุ้ง อาจทำให้ใจสั่น ความดันโลหิตต่ำ คลื่นไส้ ปวดเมื่อย และอาจมีอาการคล้ายไข้หวัดได้ อย่าต่อสู้เพียงแค่ไหลไปกับมัน 10. แสงดึงดูดแสง เมื่อการสั่นสะเทือนของคุณเบาลง คุณจะดึงดูดคนที่มีใจเดียวกันเข้ามาหาคุณ เพื่อช่วยเหลือคุณในภารกิจของคุณ คุณจะไวต่อพลังงานและได้รับผลกระทบจากความถี่มิติที่ต่ำกว่าคุณ 11. การถอยห่างจากผู้คนที่คุ้นเคย คุณอาจรู้สึกว่าเพื่อนเก่าหรือเพื่อนร่วมงานบางคนไม่สนใจคุณอีกต่อไป หรือไม่อยากอยู่ในที่ที่คุณอยู่อีกต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อคุณลุกจากจิตสำนึกสามมิติ ดังนั้นปล่อยให้พวกเขาถอนตัวและถอยออกไป อย่าโกรธเคือง คุณจะระมัดระวังมากขึ้นในการเลือกคนที่คุณต้องการเป็นเพื่อน และอาจหลีกเลี่ยงจากฝูงชน 12. การเคลื่อนไหวและความยืดหยุ่น เมื่อคุณถูกบังคับให้กระตุ้นร่างกายของคุณเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของพลังงาน กิจกรรมต่างๆ เช่นเรกิ การโยคะกลายเป็นรูปแบบที่น่าสนใจ รู้สึกว่าจำเป็นต้องยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหวของคุณ คุณต้องการเปิดและจัดตำแหน่งสะโพกและกระดูกเชิงกราน หน้าอกและไหล่ของคุณ และพัฒนาหลังให้ตรงขึ้น 13 ความเห็นอกเห็นใจเพิ่มมากขึ้น ระดับการเห็นอกเห็นใจของคุณพุ่งทะลุเพดาน และคุณจะถูกชักจูงได้ง่ายจากอารมณ์ของผู้อื่น ความจำเป็นในการดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อล้างและเปลี่ยนสนามพลังงานของคุณ การปลูกฝังความรักในตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็น 14 ความเชื่อ ความเชื่อของคุณและจักรวาลและทุกสิ่งที่เป็นอยู่ กลายเป็นธรรมชาติที่สอง ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นจะทำให้ความสงสัยหลุดลอยไป เมื่อคุณสังเกตเห็นว่า Infinity ปกป้องและรักคุณดีเพียงใด 15 การ rewrite และโปรแกรมซ้ำ คุณตัดการเชื่อมต่อจากแมทริกซ์อย่างมีสติ เมื่อคุณทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นและการรับรู้ของคุณกว้างขึ้น คุณจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือทางจิตวิญญาณ และการปฏิบัติที่คุณต้องการสำหรับการปลดปล่อยสัญญาวิญญาณ ข้อตกลงบรรพบุรุษและหนี้กรรม 16 ความชำนาญในการแสดงออก คุณฝึกฝนการแสดงออกอย่างมีสติด้วยการใช้มนต์ง่ายๆ ความตั้งใจที่จดจ่อและการทำสมาธิ การทำงานภายในของคุณต้องมาก่อนในการปรับและการปรับสมดุล 17 ความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้น ขณะที่คุณปล่อยพิษกรรมออกไป มีแนวโน้มว่าคุณจะทนกับอาการทางร่างกาย เช่นปวดเมื่อย ตัวสั่น คลื่นความร้อนหรือคลื่นไส้ บริเวณที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือศีรษะ คอ หลัง ไหล่ น่อง ต้นแขน และกระดูกสันหลัง อาจมีอาการหูอื้อ มีเสียงแหลมสูงในหู ซึ่งสะท้อนถึงอาการเวียนศีรษะ อย่าลืมยอมจำนนและยอมรับและปล่อยให้มันเป็นไป 18 เผชิญหน้ากับเงาของคุณ อารมณ์ของคุณอาจรู้สึกท่วมท้นเมื่อคุณเคลื่อนผ่านอุปสรรคมิติ การโจมตีของความวิตกกังวล ความสิ้นหวัง ความกระวนกระวายใจ ความหดหู่ และพลังงานที่ต่ำจะปรากฏออกมาจากสีน้ำเงิน การรู้สึกถึงความกลัวและการเข้าไปในเงามืดของคุณเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการ เพื่อให้ได้มาซึ่งความสว่างของการเป็นอยู่ จิตสำนึกที่ขยายใหญ่ขึ้นและการเริ่มต้นกระบวนการ 19 เอกภาพ จิตวิญญาณของคุณเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงของรูปแบบชีวิตทั้งหมด และความคิดเรื่องความเป็นคู่กลายเป็นกระบวนทัศน์ที่ไม่คุ้นเคย ความรู้สึกเชื่อมโยงกับจิตใจ ร่างกายและจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกิดขึ้นเมื่อคุณเดินทางข้ามมิติเอกพจน์นี้ 20 รูปแบบการนอนหลับที่เปลี่ยนไป รูปแบบการนอนของคุณอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โปรดจำไว้ว่าความรู้สึกเกี่ยวกับเวลาเชิงเส้นของคุณกำลังพังทลายลง เมื่อจิตสำนึกของคุณเพิ่มขึ้น และคุณเคลื่อนผ่านมิติต่างๆ ดังนั้นจงไหลไปตามกระแส อาจมีเส้นแบ่งระหว่างสภาวะความฝันกับความเป็นจริงที่ไม่ชัดเจน ดำเนินการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณต่อไป เมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าตามขั้นตอนการขึ้นสู่สวรรค์ คุณจะยังได้รับการดาวน์โหลดเหล่านี้ต่อไป พวกเขาจะช่วยให้คุณเข้าใจร่างกายทั้งหมดของคุณ ในฐานะส่วนต่อประสานหลายมิติที่ว่างเปล่า ในขณะที่คุณเริ่มปฏิบัติการในมิติที่สูงกว่ามาก ด้วยสิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้งมากขึ้น คุณเริ่มตระหนักว่าคุณเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตแห่งแสง ที่ควบคุมและควบคุมร่างกายสามมิติของคุณเหมือนอวตาร ขั้นตอนของการผสานการทำงานในระดับที่ดีขึ้น เปรียบเสมือนการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ของคุณ เพื่อให้คุณได้รับความรู้เร็วขึ้นและมีความชัดเจนมากขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพื่อให้คุณเข้าสู่มิติที่5 ที่นี่มีความสงบ เราทุกคนสอดคล้องกับการดำรงอยู่ที่มีความเห็นอกเห็นใจนี้ ในขณะที่นำทางภาพลวงตาใน light body ของเรา โลกเก่าสามารถนำเสนอความท้าทายมากมายเพื่อลดการสั่นสะเทือนของคุณ สิ่งเหล่านี้สามารถรบกวนสถานะความเป็นหนึ่งเดียวของคุณ ดังนั้นจงกลายเป็นนักโต้คลื่นแห่งจักรวาล และโต้คลื่นอย่างง่ายดายและสง่างาม โดยมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขเท่านั้น จุดไฟแห่งนักรบของคุณภายใน นำทางผู้คนขึ้นเรือของคุณด้วยผู้เข้าร่วมที่เต็มใจ และควบคุมหางเสือของคุณอีกครั้ง อาจขับลำบากหน่อยแต่คุ้มค่าแน่นอน